บ่ได้หยอกบอกจากใจ ว่ามักเอื้อยหลายนะถึกใจแต่เจ้า หลงคารมเข้าแล้วเต็มเป่าแพ้ทางสาวเฒ่าโอ้ยมักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ขยี้สายตายามเจ้าเว้าจาช่างโดนใจดี ยามโยกย้ายช่างเย้ายวนยีแพ้ทางทุกที ที่เจอขวัญใจ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผม เอ่อมื้อนี้ ได้ฤกษ์มาเปิดเตาหรือว่าน้องถังดื้อ เตาเผาถ่านหรือเตาอบถ่านซุปเปอร์ซันนะครับผม อี พี ที่ห้าครับผมมื้อนี้เจอกันกับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผม เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมทุกท่านมาเปิดเตากันมื้อนี้ นี่ เผาไว้แต่เมื่อวานครับก็คือที่ อี พี สี่ เนาะครับ อี พี สี่ น้องถังดื้อทำภารกิจได้สุดยอดครับผมคายแก๊สในช่วงเวลาที่บ่ถึงสองชั่วโมงเนาะครับผมแล้วก็ คายแก๊สด้วยความสวยงามลุ้นกันที่เนี่ยว่าเพิ่นคายแก๊สได้เร็วแล้วก็ด้วยความสวยงามแล้วถ่านจะได้ถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นะครับผมดูไปพร้อมๆกันครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตโกยดินออกจากฝาถังก่อนนะครับ น้องถังดื้อทำภารกิจใน อี พี ที่ห้ามาดูกันว่าถ่านจะได้ถ่านสวยงามไหมหลังจากที่ทำการคลายแก๊ส ด้วยความสวยงามและก็รวดเร็วภายในชั่วโมงกว่าๆนะครับผม ตามรับชมในคลิปช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel ได้เลยครับผม อี พี ที่ห้าครับผม โกยดินออกจากฝาถังได้เลยครับ โอ้โหฝุ่น อืมลมมาพอดีครับผม ว้าว โอ้ ไม่ถนัดเดี๋ยวผมขออนุญาตวาง กล้องวางโทรศัพท์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทำการโกยดินออกเหมือนทุกๆคลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละครับโกยดินเปิดฝาแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นถ่านในถังกันนะครับผม โอเค ขออนุญาตทำการโกยดินก่อนครับผม เปิดฝาถังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม รอบนี้ไม่ต้องพูดมากแล้วครับผมไม่ต้องลีลาเยอะแล้วครับมาดูถ่านกันได้เลยครับพี่น้อง นี่ นี่ใบสักที่ผมมาวางไว้นะครับหนึ่งใบ นี่ใบที่สอง อ่า บ่ย่อยสลายบ่เป็นขี้เถ้าบ่เป็นไอ้นั่นนะครับใบสักแต่กรอบไปซื่อๆครับนี่ นี่ใบที่สาม นี่ โอเค ไม่เป็นขี้เถ้าเลยขนาดแค่ใบไม้ใบสักเนาะ ปล่องแก๊สผมอยู่ตรงไหน ปล่องแก๊สผมอยู่ตรงไหน ชืบ โอ้ยนี่ผมนี่ก็ได้นี่ปล่องแก๊สนี่นะครับ นี่หัวใจสำคัญอย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของไม้มาบังปล่องแก๊สนะครับ การได้ถ่าน ผมก็คิดว่าน่าจะ น่าจะโอเคนะ นะครับ ดูลักษณะแล้ว ก็สวยงามเหมือนเดิมครับผมหน้าตาถ่านที่ได้เนาะ น้องถังดื้อ กับคนบ้านๆอุ๋ย channel ถ่านสวยงามไหมครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูด้านล่างด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเท เดี๋ยวเอาผ้าใบมาปูตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะเทถ่านออกไปเลยครับผมมาดูด้านล่างด้วยกันเลยทีเดียวเนาะ ว่าข้างล่างมันจะได้ถ่านไหมมันจะไหม้หรือเปล่า หรือมันจะเหลือเป็น เป็นตอเป็นท่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาผ้าใบไปปูกันครับผม เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล้องวางโทรศัพท์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะปูผ้าใบตรงนี้เดี๋ยวจะได้เทถ่านลงมาเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมถ่านกันแบบจะๆพร้อมๆกันเลยครับผมกับคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับ ไป โอ้หนักอยู่นะครับ โอ้ยพังหมดแล้วดิน เป็นไง โอ้ สวยงาม สวยงาม โอ้ โอ้ ว้าว นี่ สุดยอด ชมถ่านด้วยกันครับผม โอ้ยฮ้อนพี่น้อง ว้าว น้องถังดื้อของเรานอกจากจะคล้ายแก๊สเร็ว นะครับ แล้วก็คล้ายแก๊สด้วยความสวยงาม เรามาชมถ่านครับ ตามสโลแกนครับผมกองเอเล่ครับผม โอ้ยฮ้อนพี่น้อง โอ้ย ถ่านกองเอเล่ครับผม อี พี ที่ห้าน้องถังดื้อทำภารกิจได้สุดยอดครับผม ฮ้อนหลายพี่น้อง เห็นบ่ครับท่อนใหญ่ๆบ่เหลือเด้ครับ เนี่ยบ่เหลือเด้ครับผมได้ถ่านเด้ครับ บ่มีส้นครับผมพี่น้อง บ่มีส้นภาษาอีสานก็คือว่า บ่มีท่อนใดที่ว่ามัน มันเหลือเป็นเศษเป็นฟืนเนาะครับ ก็คือไหม้ทุกท่อนได้ถ่านทุกท่อนครับผม ว้าว สวยงามไหมครับท่านผู้ชมครับผม ได้ถ่านสวยงามครับผม เนี่ยท่อนโตๆนี่ก็เป็นถ่านนะครับ อันนี้ก็เนี่ยได้ถ่านทั้งหมดนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ได้ถ่านนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ไหม้นะ เนี่ย ได้ถ่านทั้งหมดครับผมรอบนี้สุดยอดครับผม โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ สองกระสอบอืม คิดว่าไม่มีปัญหาเหมือนเดิมครับ เพราะว่า อี พี ซี นั่นก็สองกระสอบเนาะครับ สองกระสอบแบบ หนืดๆนิดนึงแต่ก็ถึงครับผมแต่ก็ถึงถึงสองกระสอบ รอบนี้ผมก็คิดว่าก็สองกระสอบก็บ่น่ามีปัญหาคือเก่าครับผม โอ้โหฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็สิเที่ยงอยู่ไหมแล้วเนาะพอดีผมไปธุระกลับเข้ามา ตอนเช้าบ่ได้เปิดครับผมมาเปิดในช่วงใกล้เที่ยงแล้ว ว้าวสุดยอดสุดยอดครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกถ่านใส่ถุงก่อนนะครับ ว่าจะได้สองถุงหรือว่าสองกระสอบที่ผมเตรียมมาไว้นี่บ่นะครับผม น้องถังดื้อกับคนบ้านๆอุ๋ย channel วันนี้ก็ ปฏิบัติภารกิจใน อี พี ที่ห้านะครับได้แบบสุดยอดนะครับผม เจ๋งไหมล่ะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับ มีสาระ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมคนบ้านๆอุ๋ย channel พร้อมด้วยน้องถังดื้อด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวทำการกรอกถ่านใส่กระสอบหรือว่าใส่ถุงพร้อมๆกันครับผม โอเคครับผม สิ้นสุดการรอคอยนะครับผม จบภารกิจไปได้ด้วยความสวยงามสำหรับน้องถังดื้อหรือเตาซุปเปอร์ซันนะครับ นี่คืออะไรครับผมทุกท่าน นี่คือเหลือแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อครับผมรอบนี้เหลือครับ เหลือสองกระสอบพวกนี้ พวกนี้จริงๆอ่ะเอาเอาไปแบบ ปิ้งย่างได้นะครับเนี่ยเป็นพวกเปลือกหรือพวกเศษๆมันเนี่ย เป็นถ่านดีอยู่นะครับบ่แม่นว่าเสียนะตัวเนี่ยแต่ว่าผมผมบ่เอาลงกระสอบเนาะผมก็คัดๆแต่ส่วนที่มันเป็นท่อนเป็นแท่งดีๆเนาะที่ลงไป นี่ยังเหลือนะครับบ่แม่นเป็นส้นนะครับบ่แม่นส้น ผมบ่อยากเคาะดอกแน่ <laughs> บ่อยากเคาะดอกเสียดายมันเนาะมันเป็นมันเป็นแท่งสวยงามเนาะครับ เนี่ยผลงานของน้องถังดื้อนะครับผม สองกระสอบครับผม รอบนี้เกินคาดครับเพราะว่าทุกๆรอบเนี่ย สองกระสอบนี่แบบตึงๆนะครับสองกระสอบแบบตึงๆคือแบบว่า ไม่น่าจะถึงหรือไม่ค่อยถึงซะมากกว่านะครับแล้วบางทีก็ไปแอบเอาเอ่อส่วนของที่เหลือจากเตาอื่นรอบอื่นมาใส่มากรอกไว้ให้มันเต็มกระสอบเนาะเพราะว่าส่วนมากก็คือว่าหนึ่งกระสอบกับอีกกระสอบที่สองก็อาจจะขาดประมาณนิดๆประมาณเนี่ยครับ โดยทั่วไปเราในหลายๆรอบเนาะ ก็อย่างที่บอกมันปัจจัยมันขึ้นอยู่กับหลายด้านหลายอย่างขึ้นอยู่กับการ เลี้ยงไม้พร้อมนะครับขึ้นอยู่กับการเรียงไม้อัดไม้ที่จะลงใน ถังหรือว่าน้องถังดื้อนั่นแหละครับ รอบนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดแท้ๆสุดยอดของจริงนะครับของน้องถังดื้อหรือว่าเตาซุปเปอร์ซันของคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผม เอ่อพี่น้องว่ามันยุ่งยากบ่ครับ พี่น้องว่ามันมัน ทำงานลำบากบ่ เนาะในการเผาแบบนี้ ขั้นตอนมันเยอะบ่ยุ่งยากบ่ สำหรับผมผมว่ามันก็เป็นปกติเป็นธรรมดามันก็บ่ได้ยุ่งยากอีหยังเนาะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเผาแบบนี้นะครับเรายังบ่ทันได้ มีประสบการณ์หรือว่ายังบ่ทันได้มีความชำนาญถ้าอยากจะสอบถามหรือว่าขอคำแนะนำจากผมผมยินดีนะครับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับก็ทักมาได้นะครับพูดคุยได้ใต้คลิปเนาะผมยินดีตอบทุกอย่างที่ผมรู้นะครับยินดีแนะนำทุกเรื่องที่ผมรู้นะครับผม นี่ก็อยากให้พี่น้องได้มีถ่านไว้ใช้กัน เนาะ ก็ถ้ามีไม้มีหยังก็ประมาณนี้แหละครับผมเผาไว้ใช้เองเนาะ ก็คือได้ทีละสองกระสอบหรือว่ากระสอบครึ่งนี่ก็ถือว่า น่าน่าจะพอพอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคมื้อนี้ก็เป็นภารกิจของน้องถังดื้อใน อี พี ที่ห้านะครับผม น้องถังดื้อสรุปเลย วันนี้ประสบความสำเร็จแบบสุดยอดจริงๆนะครับอย่างที่เห็น บ่ได้โม้ครับผมก็คือตามนี้เลยเอ่อสองกระสอบเต็มๆเหลืออีกนะครับในภารกิจรอบนี้ อี พี ที่ห้า เนาะถ้าอย่างที่บอกถ้าถ้าเป็นไม้แห้งถ้าเป็นไม้แห้งนะครับถ้าลงเตาซุปเปอร์ซันเนี่ย ได้ถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าเผาแบบผมเผาเนาะ ถ้าแบบอื่นผมบ่มั่นใจแต่ว่าผมลองมาแล้วนะครับผม อ่าผมมีประสบการณ์มาแล้ว นี่ขนาดเป็นมีไม้มาดผสมพร้อมนะครับก็ยังได้ถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมยังไงก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนบ้านๆอุ๋ย channel ต่อไปด้วยครับผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์มีสาระนะครับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel มื้อนี้ลาไปแล้วพบพ้อกันในคลิปหน้านะครับผมขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าครับผม